ไอ้หนู ไอ้น้อง อยู่นี่เปล่า หนูเอ้ย ไอ้น้อง ไอ้น้อง ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งแล้วนะ ไอ้หนู หนูเอ้ย ดูบรรยากาศดิ มันก็จะมืดแล้วนะครับทุกคน ไอ้น้อง ไอ้น้องเอ้ย มากๆเลย เอ็งอยู่ไหน ไอ้หนู
มาเก็บผักครับ
เก็บผักเหรอ
ครับ
พ่อแม่เอ็งกลับบ้านแล้ว ตามหากันเนี่ย ตอนเนี้ยมานี่
ผมก็เจอเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาชวนผมไปเล่นครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ไป ไป แล้วมาหาผัก
แล้วผมก็เดินไปตรงนั้นครับ
อีกที่หนึ่ง
ครับ
อ้าว แล้วไอ้บอกว่าเจอเพื่อนเนี่ย เพื่อนมาจากไหนยังไง
อยู่ดีๆเขาก็มาโผล่ให้เห็นเองครับ
เพื่อนมาโผล่ให้เห็นเอง แล้วเนี่ยเอ็งกลับมาเนี่ย เพื่อนไปเองไปไหน
ไม่รู้ครับ ตอนแรกเขาก็วิ่งเล่นที่นั่น เขาก็หายไปเลยครับ
เขาหายไปเลย โอ้โห ไอ้หนูเอ้ย ไป ไป กลับ ตรงไปเลย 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 ตรงไป รู้ไหมเขาตามหาเอ็งเยอะมาก แล้วก็วุ่นวายกันมากเลย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ก็พบกับผมช่องแบกเป้ล่าผีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ไปตามหาเด็กคนหนึ่งนะครับ ซึ่งหลงจากป่านะครับ ตอนนี้พ่อแม่ตามหาวุ่นวายกันมากเลยนะครับ เนาะ ส่วนเพื่อนผมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยแยกออกมาทางนี้ ผมจะ <coughs> ไปตามหานะครับ เพราะว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ย เขาบอกว่าเด็กมันหายไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะครับทุกคน ก็เด็กยังไม่กลับบ้านเลยนะครับ เนาะ คือจริงๆแล้วมาหาผักแล้วก็มาหาฟืนนะครับทุกคน ก็เลยพลัดหลงกันไปนะครับ พ่อแม่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเด็กเนี่ยกลับมาที่บ้านแล้ว แต่ว่าเด็กยังไม่กลับมา แล้วพ่อแม่เขารอทั้งวัน จนมาตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 6 โมงครึ่ง ซึ่งขณะนี้เด็กยังไม่ถึงบ้านเลย ก็เลยเราหลายๆคนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็แยกย้ายตามหาเด็กนะครับทุกคน ก็โอเค ทุกคนครับ ผมจะเจอหรือว่าเพื่อนผมจะเจอเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ หรือว่าจะเจอหรือเปล่า หรือว่าเด็กมันไปเล่นกับเพื่อนมันที่อื่นหรือเปล่านะครับทุกคน แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันถึง 1 ทุ่มเนี่ย ผมจะออกจากป่าทันทีนะครับ ครึ่งชั่วโมง ต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการตามหาเด็กนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอก็ผมจะออกจากป่าทันที เพราะว่า ในป่าเนี่ยเราไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินตามหาเลยนะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ นะ ไป เดี๋ยวเด็ก ถ้าเด็กหลงป่าจริงๆ แล้วมันจะหิวข้าวอีกนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมา ไม่ได้พร้อมอะไร ถ้าเจอก็พากลับบ้านนะครับทุกคน มา ทุกคนครับ ไปตามหาเด็กกันเลยนะครับ หนู ไอ้หนู อ้าว ตัวอะไรร้องวะ หนู วู้ หนูเอ้ย น้อง วู้ น้อง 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 ไอ้หนู ใช่ทางนี้บอกวะ ไอ้น้อง ไอ้หนูเอ้ย อยู่นี่เปล่า หนู วู้ หนูเอ้ย ไอ้น้อง ไอ้น้อง เฮ้ย หายไปไหนวะ หนูเอ้ย หนู โอ้ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งแล้วนะ หาเด็กยังไม่เจอเลย ไอ้หนู หนูเอ้ย ไอ้น้อง วู้ ตามหากันไว้วอดเลย ไอ้น้อง มันอยู่ไหนแล้ววะ โหย ในป่า ดูบรรยากาศดิ มันก็จะมืดแล้วนะครับทุกคน ไอ้น้อง โห กล้องเนี่ยมันจะไม่กันสั่นนะครับทุกคน ไอ้น้องเอ้ย ไอ้หนู ทางนี้บอกว่า ไอ้น้อง แต่ว่าเหมือนจะมีร่องรอยกับคนเดินนะครับทุกคน ไอ้น้อง ไอ้หนู วู้ ไอ้หนู หายไปไหนวะ นี่มีร่องรอยการมาตัดไผ่ด้วยนะ ลงไปข้างล่างก่อน เพราะทางนี้ผมก็ขึ้นมาละ ตรงนี้ผมขึ้นมา ไอ้ทางตรงนั้นมันก็มีร่องรอยคนเดินนะ แต่ว่าเป็นร่องรอยเก่า จะตามหายากนะทุกคน ไอ้หนู เอ็งอยู่ไหนวะ โอ้ แล้วมันเป็นหุบเขาด้วยนะตรงนี้ หุบเนินอะ นี่เป็นเนิน นึกว่าเป็นเนินนะ หนูเอ้ย อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไอ้หนู โอ้ มันจะมืดแล้วทุกคน อ๋อ 39 นาทีแล้ว อีกสัก 20 นาทีก็มืดแล้วนะครับทุกคน ถ้าผมไม่เจอผมจะออกจากป่านะ บอกได้เลย ไอ้หนูเอ้ย อยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้ย โอ้โห รกมากๆ เลย ไอ้หนู โอ้โห หนูเอ้ย หนู ไอ้หนู หนูเอ้ย ไอ้หนู อะไรวะ หนูเอ้ย อยู่ไหนลูก ไอ้น้อง เฮ้ย ไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ฟังก่อนดิ ไอ้น้อง เฮ้ย เอ็งอยู่ไหนวะ คนอะไรวะเนี่ย อันนี้มันไม้เก่าแก่นี่หว่า เออ อยู่นี่ อยู่นี่ เอ็งอยู่ไหน โอ้โหย เฮ้ย กลับมานี่ โอ้ จะไปรู้กับเอ็งเหรอ มา มานี่ ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ป่า เอ็งอยู่ไหน ไอ้หนู โอ้โหย มา อยู่ไหน โอ้ย มากลับมา เอ้า เร็วจะมืดแล้ว หายไปไหนมา
มาเก็บผักครับ
เก็บผักเหรอ
ครับ
เฮ้ย มานี่ โอ้โห ตามหากันไว้วอดเลย ไปไหน
มาเก็บผักครับ
อ้าว พ่อแม่เอ็งไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
พ่อแม่เอ็งกลับบ้านแล้ว ตามหากันเนี่ย ตอนเนี้ย มานี่
ผมมากับแม่ แล้วก็ผมก็เจอเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาชวนผมไปเล่นครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เพื่อนไหนอีกอะ
เขาบอกให้รออยู่นี่ เขาก็เดินไปนู่นครับ
ใช่เปล่า
นู่นเลยครับ
ในป่าแบบนี้ไม่มีเพื่อนเลย หนูกลับมานี่
ครับ
เอ้ย อ้าว แล้วเพื่อนชื่ออะไรอะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว แล้วบ้านเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
มานี่ โอ้โห ตามหากันไว้วอดเลยนะตอนเนี้ย เหนื่อยชิบเป๋งเลย ไป ไป
ไปทางล่าง
เดี๋ยว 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 พี่ขอพักก่อน เอ้ย ขอพักก่อนนะ มันตอนนี้มันก็มืดแล้ว เนี่ย 43 นาที โอ้โห เกือบมืดแล้วนะ 43 ขอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วก็ค่อยออกจากป่านะครับ นะ แป๊บหนึ่ง ขอนั่งก่อน พักก่อน พี่จะขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง โห ตามหามานานมาก เฮ้ย เอ็งหายไปไหนมาวะ
ผมมาเล่นกับเพื่อนที่แถวนู้นครับ
อ้าว แล้วมาหาผักฟืนกับพ่อแม่ ครับ แล้วสรุปว่ายังไง
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไปเก็บผักตรงนั้นครับ แล้วก็เพื่อนผมคนนั้นก็เขาก็มาครับ
เพื่อนคนไหน ถามก่อนตอนนี้ คือตอนแรกเนี่ยเรามาเนี่ยกี่คน
สามครับ
สาม ครับ พอมาถึงสามปุ๊บเนี่ย แม่ไปไหน พ่อแม่ไปไหน
เขาไปเก็บผักตรงนั้น แล้วก็ผมก็เดินไปตรงนั้นครับ
อีกที่หนึ่ง
ครับ
อ้าว แล้วไอ้บอกว่าเจอเพื่อนเนี่ย เพื่อนมาจากไหนยังไง
ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆ เขาก็มาพูดให้เห็นเองครับ
เพื่อนมาพูดให้เห็นเอง
ครับ
แล้วไงต่อ แล้วเพื่อนชวนไปไหน ยังไง
เขาชวนเล่น วิ่งให้ไปบ้างกลับมาบ้าง แล้วก็ เขาก็ใจดีครับเขาให้กินต้นผลไม้ครับ
ใช่เปล่าแล้วเขาได้บอกว่าชื่ออะไร
เขาไม่ได้บอกครับ
แล้วพ่อแม่เขา มาด้วยไหม
ไม่ได้มาครับ
แล้วหมู่บ้านเขาชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
แต่เขาเนี่ยดูน่ากลัวครับแต่ว่าเขาเนี่ยใจดีครับ
ใช่เปล่า
ครับ
โอ้โหตามหากันไว้ว่าอะไรมันไม่ใช่ใครคนบอกว่า
แต่เขาใจดีนะครับ
ใจดี
ครับ
อ่ะแล้วเนี่ยเองกลับมาเนี่ยเพื่อนไปเองไปไหน
ไม่รู้ครับตอนแรกเขาก็วิ่งเล่นที่เดียวนี้เขาก็หายไปเลยครับ
เขาหายไปเลย
ครับ
โอ้โหไอ้หนูเอ้ย ตายแล้วทีนี้ ทำไงดีเนี่ย
ไม่รู้ครับ
หิวข้าวเปล่า
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
หิว โอ้โห มันก็ต้องหิวแหละ อ่ะแล้วไอ้เพื่อนที่เจอเนี่ย อายุเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แล้วสูงเท่าไหร่
แบบ
ประมาณเท่าไหร่ความสูงอะ
ประมาณผมครับ
เท่าเอง
ครับ
แล้วเขาอยู่กี่คน
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว คือเด็กคนนั้นมันมาให้เห็นเองเลย
ครับ
คือจู่ๆมันก็โผล่ออกมาแล้วก็ชวนเล่น
ครับ
แล้วก็วิ่งเล่น
ครับ
พอวิ่งเล่นเสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ
เขาก็ คอยผมรออยู่ตรงนี้ครับ
ไปรอ
ครับ
แล้วเขาไม่ได้บอกเราว่า ไอมาจากไหนที่ไหนอย่างไรพ่อแม่เขาชื่ออะไร ไม่ได้บอกและเองก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ทำอะ
โอ้ตายแล้วทีนี้ ปวดหัวเลย เนี่ยเขาตามหากันเยอะมากเลยเนี่ย บางคนขึ้นเขาลงนู่นอ่ะเขาว่าเนี่ย1 ทุ่มเนี่ยเขาก็กลับบ้านกันหมดละ ถ้าเขาหาเองไม่เจอเขากลับบ้านกันหมดละ ยังไงเขาก็ต้องกลับกันอยู่แล้ว เนี่ยพี่ก็ลุยเดี่ยวเนี่ย ก็หลายคนแหละลุยเดี่ยวอ่ะ โอ้โห เนี่ยมันกี่ทุ่มแล้วจะอีก ไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้วเนี่ยมันเริ่ม จะมืดแล้วเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง โอ้โหไอ้หนูไอ้ แล้วพ่อแม่เองกลับมานี่ไม่เรียกเองเลยเหรอ เรียกไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยิน
ครับ
พ่อแม่เรียกแต่ไม่ได้ยิน
ครับ
แล้วไม่เรียกไม่เรียกหาพ่อแม่เหรอ
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะสนุกกับเพื่อน
ครับ
เออ สนุกกับเพื่อนนะ
ครับ
และเพื่อนเองนี่ถ้าถามตรงๆเลย ยังไงคือเป็นคนหรือว่าเป็นผี
ไม่รู้ครับเขาใส่ ชุดเหมือนหนูครับแต่หน้าตาเขาไม่เหมือนหนูครับ
แต่ชุดเหมือนกัน
ครับ
ธรรมดานี่แหละ
ครับ
นะแต่โอ้โห เออ ตายแล้วทีนี้ ทำไงดีวะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะ ไป ลุก ไป ไปกลับ เหมือนมืดแล้ว หาเอา 1 ทุ่มเขาก็เจอกันที่ศาลาพักใจ ไป ไป กลับ
ลงไปแล้วครับ
ตรงไปเลย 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 ตรงไป โอ้โห รู้ไหม เขาตามหาเองเยอะมาก แล้วก็วุ่นวายกันมากเลยนะ อันนี้ไม้อะไรวะเนี่ย ทุกคนครับ อันนี้ไม้นี่น่าจะเป็นไม้ที่แบบ สมัยไหนแล้ววะ น่าจะ 10-20 ปีแล้วมั้ง ดูทรงแล้ว เอากลับ กลับ โอ้ อันนี้เป็นร่องห้วยด้วยนะทุกคน เมื่ออดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่ามันแล้งมากเลย ไป ตรงไปเลย ไม่ต้องขึ้นไหนแล้ว อีกสัก 5 กิโลอะถึง จบ อู้ ไป ตรงไปเลยหนู ไป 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 ไม่ได้ดุ ไม่ได้ว่าเองหรอก เองกลับมาก็ปลอดภัยก็ถือว่าดีแล้ว ไป ไปเล่นอะไรไม่รู้ ไปเล่นกับเพื่อน เออ แล้วก็ไม่ถามชื่อด้วยนะว่าเพื่อนชื่ออะไร เล่นนานไหม ฮะ นานไหม นานเปล่า
มาตั้งแต่เมื่อเช้าครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว โอ้โห นั่นแหละ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็นะ ก็ระมัดระวังตัวเองด้วย ได้ยินเปล่า เวลาเข้าป่า เวลาเจอใครก็อย่าไปทัก นอกจากพ่อแม่ หรือไม่ก็อย่าไปเล่นกับคนมั่วซั่ว อย่าไปเล่นกับคนแปลกหน้า ไม่งั้นเนี่ยมันจะออกป่ายาก <sighs> ไป ตรงไปเลย ไป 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 เอา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ไป ตรงไป เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ เอา เอา ค่อยๆ เดินนะ รกมากเลย โอ้โห มันมืดแล้ว ไป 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 โอ้โห รกมาก ดีๆ นะ เอ้ย ลงไปเลย โอเคทุกคนครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้มันก็มืดพอสมควรแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาน้องเขาเนี่ยกลับบ้านนะครับ เพราะว่า 1 ทุ่มเนี่ย โอ้ อีก 7 นาทีเขาก็น่าจะรวมตัวกันแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้น้องเขาเนี่ยอยู่กับผมแล้วนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ เนาะ ก็ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเขาด้วยเนาะ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะ ส่วนน้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไอ้นี่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้มันยังผวากับตัวเองอยู่ มึนๆงงๆนะครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะหิวนะ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม พบกันใหม่นะครับ ไปหนู กลับบ้านไป ไป ปลอดภัยแล้ว